มีนะ พอจะระลึกได้ก่อนตายเนี่ยนะ เนี่ยเราจะมีแม่นๆไว้สักพระสูตรหนึ่ง นะ อิทัปปัจจยตาก็ได้4บรรทัด ปฏิจจสุบาทก็ได้หน้าเดียวนะหนึ่งหน้ากระดาษ A4 เนี่ยโยมจำให้แม่น นะ ใครรู้ตรงนี้เป็นธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยะ กายคตาสติ ใช่ไหม อันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ใช่ไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นในสัมปรายะของพวกเราเนี่ยเราจะมีความมั่นใจว่า เราจะมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าแน่นอนนะ คติของเราจะไม่ตกต่ำ นะ เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย หรืออย่างน้อยเราก็คิดว่า ไม่ควรที่จะกระทำกาละคือไม่ควรตายก่อนได้โสตาปัตติผล นะ สิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะพยากรณ์ตนเองได้ เหมือนกับพระผู้มีพระภาคพระองค์ก็บอกละ อริยบุคคลเนี่ย จะทราบคติที่ไปของตัวเอง อย่างน้อยก็ทราบว่าอะไรสามคติข้างล่างเนี่ยเราไม่ต้องไปเกิดละ นะ เนี่ยเราควรจะสร้างความมั่นใจอย่างเงี้ยในตัวเราให้ได้ เพราะตายเนี่ยตายแน่แต่ตายแล้วเนี่ยจะไปไหนอย่างไร นะ เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของกรรม นะ ว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีผู้ใดบันดาล ให้เราไปสู่ภพนั้นภพนี้ นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แต่กรรมเกิดจากอะไรเหตุเกิดของกรรมเกิดจากอะไร ผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ดังนั้นกรรมที่เกิดขึ้นกับโยมเป็นผัสสะของคนอื่นไหม ไม่ กรรมเกิดขึ้นจากผัสสะดังนั้นผัสสะของใคร คนนั้นก็รับไปจริงไหม คนนั้นก็ต้องรับผัสสะของตัวเขาเองไป ถ้าผัสสะนั้นเขายังคิดว่าเป็นผัสสะของเขา ยังเป็นผู้มีผัสสะปะเลโตคือเป็นผู้มีผัสสะบังหน้า เข้าใจผิดในผัสสะสำคัญผิดในผัสสะ ก็จะสำคัญมั่นหมายว่าผัสสะนั้นเป็นของเรา กรรมนั้นก็เป็นของเขา แต่ตราบใดที่เขาเข้าใจว่าผัสสะไม่ใช่ของเขา เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ กรรมนั้นก็ไม่ใช่ของเขา เพราะเหตุเกิดก็ไม่ใช่ของเขาแล้ว ผลอันมาจากเหตุเกิดอันนั้นก็ต้องไม่ใช่ของเขาด้วยถูกต้องไหม นั้นมีคนถามพระผู้มีพระภาคว่าผัสสะเป็นของใคร พระองค์ตรัสว่าเธอถามผิด คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่า ผัสสะนั้นเกิดจากอะไร และคำตอบที่ถูกต้องคือ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ สลายตนะคืออายตนะภายใน6และภายนอก6กระทบกันสัมผัสกันผัสสะก็เกิดขึ้น สัมผัสก็เกิดขึ้นรูปเป็นสัมผัสแล้ว นะ ดังนั้นนี่คือคำตอบที่ถูกต้องว่าสัมผัสเป็นของใครไม่มีของใคร แต่ต้องถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากสลายตนะ แล้วสลายตนะล่ะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นของใคร พระองค์ก็บอกว่าถามผิดอีกเช่นกัน เธอต้องถามว่าสลายตนะนั้นเกิดจากอะไร และคำตอบที่ถูกต้องก็คือเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ นะ นามรูปมันมีจึงทำมาเป็นสลายตนะได้ นะเป็นอายตนะ ทำให้เกิดการกระทบขึ้นเป็นผัสสะขึ้นมา แล้วนามรูปเป็นของใครล่ะโยม ดินเป็นของใครน้ำเป็นของใครมีไหม ไม่มี นามรูปไม่ได้เป็นของใครแล้วใครเป็นคนเข้าไปรู้นามรูปล่ะเมื่อมันไม่มีของใคร ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นะ แล้ววิญญาณเป็นของใครไหม ไม่เป็นของใครวิญญาณเป็นธาตุรู้ตามธรรมชาติ นะพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เหมือนแสงกับฉากเนี่ยแสงเป็นของใครมีไหมไม่มี พระองค์บัญญัติอุปมาว่าวิญญาณเปรียบเหมือนแสง นามรูปเปรียบเหมือนฉาก แสงที่วิ่งไปกระทบฉาก พอกระทบแล้วเกิดล่องลอยขึ้นมาใช่ไหมรอยของแสงขึ้นใช่ไหม เหมือนแสงเนี่ยส่องมากระทบที่น้ำเกิดรอยแดดที่น้ำใช่ไหม รอยแดดก็คือรอยของแสงใช่ไหมนั่นแหละ ดังนั้นรอยแดดเนี่ย นะพระองค์จะเปรียบคือ กิริยาที่รู้แจ้ง นะ ดังนั้นเมื่อวิญญาณเป็นธาตุรู้รู้เฉยๆยังไม่รู้ว่ามันรู้อะไร เมื่อมันเปรียบเหมือนแสงมันไปกระทบกับฉาก มันจึงเกิดอาการรู้แจ้งขึ้นว่าตอนนี้มันรู้อะไรคือรู้ลมหายใจ รู้สัญญาความจำได้หมายรู้รู้สังขารความปรุงแต่งรู้เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆกิริยาที่รู้แจ้งตรงเนี้ย นะพระองค์เรียกมันว่าวิญญาณ เข้าใจไหม ดังนั้นวิญญาณก็คือรอยแดดไม่ใช่ลำแสงนะ ลำแสงเนี่ยคือมโนเมื่อมี การกระทบจึงเรียกว่าเป็นมโนวิญญาณ ส่วนถ้าวิญญาณเฉยๆคือตัวรอยแดด ที่ไปตั้งอาศัยในนามหรือรูป ดังนั้นรอยแดด มีได้ไหมถ้าไม่มีนามรูป ไม่ได้ ถ้าไม่มีฉากรอยแดดมีไม่ได้ ต้องมีฉากจึงมีรอยแดดขึ้น นะ พระองค์จึงบอกว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติ จุติคือตายอุบัติคือเกิดของวิญญาณ โดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ใครจะบัญญัติรอยแดดโดยปราศจากดินน้ำฝาเรือน เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม นั่นแหละแล้ววิญญาณ เมื่อไม่ได้เป็นของใครเป็นธาตุตามธรรมชาติ นามรูปก็ไม่ได้เป็นของใคร ตัวเราประกอบด้วยอะไร วิญญาณกับนามรูป ตัวเราก็เลยไม่ใช่ของเรานี่ ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าตัวเราไม่ใช่ของเราเพราะอย่างนี้ ดังนั้นการที่ทรงจำปฏิจจสมุปบาทได้ และเข้าใจแตกฉานในปฏิจจสมุปบาทนี้นั้น จะเป็นเหตุให้ถอนอัสมิมานะคือความถือว่าตัวเราของเราเนี่ยออกมาจากขันธ์ห้าได้ สามารถที่จะละฉันทะราคะนันทิตัณหา นะ ในขันธ์ทั้งห้าคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นก็จะไม่ถูกเรียกว่าสัตว์ เพราะไม่ใช่ผู้ยึดติดละ นะก็จะเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติรู้ในการหลุดพ้นเรารู้แล้ว อวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ นะ พระองค์จึงบอกว่าให้เราเนี่ย กระทำการ เลี่ยรายกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี จงขจัดเสียให้ถูกวิธีจงทำลายให้ถูกวิธี นะด้วยมรรคมีองค์8นั่นเองอริยสัจสี่มรรคมีองค์8ด้วยการมาเข้าถึงสัมมาทิฏฐิ นะ